สวัสดีครับคลิปนี้นะครับ พามาชมสินค้านะครับ เป็น ดี เทค แปดพัน ไอ นะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ ราคาที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วต่อมาก็เป็นเมกา เก้าพันสองร้อย ราคาก็ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ สนใจตัวไหนนะครับสอบถามมาได้นะครับ สำหรับเมกา ไอ หกพัน ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีทั้งหมดอยู่สามแท่นนะครับแล้วก็มาที่อะตอมนะครับอะตอมนะครับ สามพันสองร้อย นะครับ ราคาบ้านๆนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับทุกแท่นนะครับสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็เป็น นะครับไฟบีมนะครับไฟบีมตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา คู่ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสนใจก็พร้อมแหลกนะครับ สอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็จะเป็นโต๊ะนะครับโต๊ะตัวนี้สูงหกสิบเซนติเมตรนะครับ กว้างอยู่ที่ เมตรยี่สิบนะครับกว้างเมตรยี่สิบ ลึกอยู่ที่หกสิบนะครับ ก็ สวยๆนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับที่กำลัง มองหานะครับ โต๊ะวางมิกนะครับโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับร้านทางร้านพิเนตออดิโอนะครับ ที่ พี่น้องให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ